ค่ะที่นี่คือปากอ่าวไทยนะคะจังหวัดสมุทรสงครามที่เห็นไกลๆนะคะจะเห็นว่าเป็นประภาคารแล้วก็ตรงนั้นจะเป็นดอนหอยหลอดนะคะจะมีศาลกรมหลวงชุมพรอยู่ด้วยนะคะ ตรงจุดนี้นะคะประภาคารนั้นจะเป็นจุดที่เรือจะใช้สังเกตร่องน้ำนะคะเรือหาปลาที่กำลังวิ่งอยู่ตอนนี้นะคะจะวิ่งตามร่องน้ำที่กำหนดโดยประภาคาร ถ้าจุดตรงนี้เราก็จะเห็นในจุดประภาคารจุดแรกนะคะที่เห็นสีขาวนะคะจากนั้นก็จะเป็นประภาคารในจุดต่อไปนะคะแล้วเรือก็จะวิ่งผ่านประภาคารตรงนี้จะเป็นจุดที่บ่งชี้ถึงร่องน้ำนะคะที่จะเป็นการเดินทางของเรือหาปลาที่เห็นตรงจุดนี้นะคะ ตรงนี้ก็เป็นน้ำทะเลนะคะปากอ่าวไทย นะคะหลังจากที่ได้มีการเดินทางจากคลองดำเนินสะดวกผ่านแม่น้ำแม่กลองนะคะ ก็ออกสู่อ่าวไทยเป็นการท่องเที่ยว สามน้ำนะคะซึ่งเป็นการเดินทางที่ผ่าน3จังหวัดนะคะ